เมื่อวันที่ 9 มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้ตำรวจศรีสะเกษเร่งขยายผลคดีที่ชาวบ้านไปทอดแหหาปลาในห้วยกมดหมู่ 15 ตำบลสโน อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วพบอาวุธสงครามทั้งหัวจรวด RPG กระสุน M79 จำนวนมากบรรจุอยู่ในกระสอบปุ๋ย 7 กระสอบและ 4 กล่องเหล็กเบื้องต้นสันนิษฐานเป็นอาวุธล็อตเดียวกับที่ใช้ในช่วงเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองช่วงปีพ.ศ. 2553 ถึง 2557 ล่าสุดพันตำรวจเอกวันชัยชัยชูโชติผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรขุขันธ์พร้อมตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด EOD หน่วยพิสูจน์หลักฐานกู้ชีพกู้ภัยชุดประดาน้ำฝ่ายปกครองและทหารได้ร่วมกันขยายผลตรวจจุดพื้นที่ต้องสงสัยบริเวณใต้สะพานบ้านสนามสามัคคีบนถนนทางหลวงหมายเลข 24 โชคชัยเดชอุดมซึ่งอยู่ห่างจากที่พบอาวุธสงครามครั้งแรกประมาณ 4 กิโลเมตร โดยพบอาวุธถูกทิ้งอยู่ในน้ำใต้สะพานเพิ่มเติมประกอบด้วยแท่งดินขับส่ง PG2 ไว้ใช้กับเครื่องยิงจรวด RPG จำนวน 31 แท่ง ซองกระสุนปืนอาก้าจำนวน 30 ซองและขวดพลาสติกสีเขียวจำนวน 10 ขวดจึงนำส่งไปกรมสรรพาวุธสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อเร่งตรวจสอบขยายผลหาร่องรอยเบาะแสที่มาคาดว่าเป็นอาวุธสงครามล็อตเดียวกับที่พบวันก่อน